မင်္ဂလာပါ สวัสดีค่ะနောက်တစ်ခါတွေ့ပြန်ပြီအာเจออีกแล้วนะคะวันนี้ ทำความสะอาด ข้างนอกระเบียงนะครับที่ก่อนๆที่เราลงไป นั่นนะยังไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยอันนี้ตอนนี้ จะทำให้ดูนะครับ ดูแล้วก็มีประโยชน์ไปด้วยนะครับคนที่ทำไม่เป็นก็ทำตามนะคะนะအဲမလုပ်ဘူးတဲ့လူတွေလုပ်ဖူးလာအောင်တတ်လာအောင်နော်ကျွန်တော်နဲ့အတူလိုက်ကြည့်ကြပါနော်ဟိုတစ်ခေါက်တင်သွားတဲ့ဥစ္စာကတော့ကျွန်တော်ခတ်ပြီးတော့ပြီအခုကကျွန်တော်အတိအစနေပြန်လုပ်တဲ့ပုံစံပေါ့နော်อืมမျက်နှာကုတ်လိုက်မှနေပူတယ်ခဏနေဟိုလုပ်ပြီးထားတဲ့အဟာလည်းဒီကနေပြလိုက်မယ်โอเคရပြီနော်အာတော့မယ်နေပူတယ်ဒီဖက်ဒီမှာနေတာပူတယ်နော်ဒီဖက်နော်ဒီမှာဒီဖက်နာအနောက်ဖက်ပေါ့နော်ဟိုဟိုတစ်ခေါက်အရှေ့ဖက်ဒါတော့ဒီဖက်ပေါ့နော်ဒါပေါ့နော်မခတ်ရသေးဘူးဒီမှာอันนี้ขั้นตอนที่เราทำความสะอาดอีกขัดนะครับที่วันนั้นผมทำเสร็จฝั่งโน้นครับ อันนี้ เหลืองานเก็บนะครับอันนี้ ต้องขัดอย่างนี้นะครับเนี่ย วิธีขัดกระดาษทรายนะครับ ดูนะครับ เอาตามนี้เลยนะครับทำไปเลยนะครับ นะ จะทาลูกซิวเหมือนฝั่งโน้นนะครับ ဒါလည်းဝါလန်ဒါပေါ့နော်ဝါလန်ဒါဆေးတုံးမှာပေါ့ဒီဖက်နဲ့ဒီဖက်နဲ့ဟိုဖက်ပြီးပြီဒီတစ်ဖက်ကျန်နေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အရင်ဆုံးသန့်ရှင်းရေးဒီကောင်ကိုဘာတိုက်ရမှာပေါ့နော်ဒီမှာဒီလိုကိုဘာလေးတွေတိုက် နော် ใครที่ทำไม่เป็นอ่ะดูวิดีโออันนี้นะครับ ก่อนจะดูนี่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้นะครับ ดูนะครับเนี่ย ขึ้นใหม่เลยนะครับ ขึ้นใหม่ๆเลยนะครับ งานนี่งานที่นี่มันเอาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับงานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จริงๆนี่ทำ ทั่วไปนี่เรา ขัดมาแล้วก็ ทาไปเลยลูกซิวเลยครับอันนี้เมื่อไม่ใช่นะครับ เอาลูกดิ่ง มาฉับผิวบางเรียบๆแล้วก็ขัดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูนะครับ นะ ถ่ายคนเดียวคุยคนเดียวนะครับเหมือนคนบ้านะครับ พูดประจำนะครับนี่ ไม่มีตากล้องนะครับ นะ เอ้นี่ไงนี่กูเลยไทยในงานมันไว้พี่ เวนในงานมันไว้พี่บนนอดีโลอารมณ์ลงมาสิ มา ဒီလိုကဘာတိုက်ရတော့ဘောနော် နော် နော် ညီနေအောင်ဖြူနေအောင်တိုက်ပေါ့နော် ဒါတော့ ဟိုတစ်ခါမပြရလို့ เขาก่อนนี้ ยังไม่ได้ให้ถ่ายให้ดูตอนนี้ถ่ายให้ดูนะครับ เอาสูตรนี้ทำไปเลย จะทาลูกซิวนะครับ นี่ครับดูนะครับ ดูนะครับมันร้อนเกินนะครับ ดูนะครับ คนที่ทำไม่เป็นก็ดูตามวิดีโอนะครับ อันดับแรกนะครับต้องทำแบบนี้นะ ต้อง ถ้าธรรมดานี่ไม่ต้องปูก็ได้นะครับ เอา ทำความสะอาดแล้วก็ ทาลูกซิวไปเลยครับ อันนี้ ที่นี่ มันเป็นบริษัทโครงการนะครับ ครับ เนี่ย ใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับ นะครับ คนที่ ทำเป็นแล้วรู้เรื่องแล้ว ข้ามไปนะครับ คนที่ทำไม่เป็นอย่าทำอย่าฝึก ดูวิดีโอนี้นะครับ ผมปิดหน้านี่มันแดดมันร้อนเกินครับ แดดอยู่นี่ ครับ ถ้าเวลาเราสกินผิวบางนี่ต้อง ทำเรียบๆนะครับขัดง่ายนะครับ ถ้าขับ ขับสกิน บัลเลยปะเทยเป็นตุ่นเป็นก้อนนี่โอ้ เจ็บมือมากนะครับ ဒီလိုအဖြူချောလေးလောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ချောချောလေးချပေါ့နော်မချောဘူးဆိုရင် အဖုအထစ်တွေနဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကော်ဘာတိုက်တဲ့အချိန်မှာ ပင်ပန်းတော့ပေါ့နော် လက်တွေလည်းနာတော့ပေါ့ อืม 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 တယောက်တည်းခတ်တယ်တယောက်တည်းလှုပ်တယ် တယောက်တည်းရိုက်တယ် နော် ทำคนเดียว อืม ถ้ายังไง ผมไม่ใช่คนไทยนะครับ ถ้าผมพูดไปอะไรอะไรไม่ คล่องนะครับขอกรุณาฟังด้วยนะครับ ทำงานที่เชียงใหม่นะครับ ถ้า มีคนอยากทาลูกซิวก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อ๋อนี่เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะ นี่ผมจะ ฝุ่นมีนะครับ ก็บัตไตลูปีบ่เนาะဒါအမုံတွေပါတယ်ရှိတယ်ပေါ့နော် ကျွန်တော်ပြောသလိုပဲဒီမှာ အမုံတွေကိုတံပစ္စည်းလဲ တံပစ္စည်းလဲမုံတွေကြီးပဲ နော်ထိုင်းလိုပြောရင်တော့ ฝุ่นเยอะ เวลาอันตรายนะครับ อ่า วันนี้เราต้องทาลูกซิวที่นี่ครับวันก่อนทาไปฝั่งโน้นนะครับ อ่า อ่า โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ โทรศัพท์มันร้อนเกินนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวจะถ่ายอีกลงให้อีกนะครับ ประสบการณ์ ที่ผมเรียนรู้มางานสี่อาชีพนะครับ บายบายนะ เจอกัน คราวหลัง